วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ ฮู้แมงมุม หรือฮู้ขอพรจากฟ้า วิชาเหมาซาน
นี่เอาให้เลย เอานี่ให้ดูก็ได้ แมงมุมขยุ่มหลังคาแต่แมวไม่กินปลานะอืมอันนี้แมงมุมขยุ่มหลังคา
ครับ <laughs>
ถามว่า แมงมุม มีดีอะไร ถ้าเราพูดถึงไทย อ่าหลวงปู่สุภาวัดเขาลังทำแมงมุม
ภูเก็ต ดังสุด
อ่า เพราะว่าดักทรัพย์
ตักซับ
แมงมุมชักใยเหยื่อมาชน
อืม
นั่นคือความเชื่อไทย
อืม
แต่ความเชื่อเหมาซาน แมงมุม บำเพ็ญเพียร จนสำเร็จได้ตบะ แห่งสัตว์ เขาเรียกสัตว์ที่อยู่ในสังสารวัฏของเหมาซาน เขาใช้คำว่าสัตว์เลยนะ ตั้งแต่สมัย ห้าพัน ปีนะ เขาเรียกไอ้ตัวพวกนี้ว่าสัตว์เลยนะ คือสิ่งมีชีวิตเนี่ย เขาเรียกสัตว์ที่อยู่ในสังสารวัฏก็คือเป็นสัตว์ยังไม่เป็นมนุษย์
อืม
แต่บำเพ็ญเพียรสมัยก่อนจะได้ยินอะไร จิ้งจอก
จิ้งจอก
งู
งู
อ่า ตะขาบ เต่าแมงป่อง เป็ดไก่ทุกอย่างที่มีชีวิต
จิ้งจอก
สามารถบำเพ็ญเพียรได้
อืม อืมอืม
แมงมุมก็เหมือนกัน
ใช่
แมงมุมเนี่ยบำเพ็ญเพียร เขาเรียกมันเป็นสัตว์ที่อยู่ในสังสารวัฏ อ่า มันเป็นสัตว์ห้าพิษของเหมาซานนะ หนึ่งในสัตว์ห้าพิษของเหมาซาน บำเพ็ญเพียรอยู่ในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นการที่เขาเอารูปมาใส่ในฮูก็หมายถึงว่ามันจะต้องเป็นสัตว์ที่ผ่านการบำเพ็ญเพียร
อืม
ที่ไปอยู่ในสังสารวัฏคือการ เกิดแก่เจ็บตาย แต่มาบำเพ็ญเพียรได้นาน นานมาก ถ้าเป็นคนที่ ขุดสุสานโบราณ สุสานจีน เราจะเจอสัตว์ไม่กี่ชนิดที่มีชีวิตรอดอยู่ในสุสานนะ
หนึ่งในนั้นแมงแมงมุม
หนึ่งในนั้นก็คือนี่ เหตุผลก็คือแมงมุมเนี่ย มันเป็นสัตว์สวรรค์ ก็คือสัตว์ที่อยู่ในสังสารวัฏที่ผ่านการบำเพ็ญเพียร อ่า มันก็เลยมีชีวิตอยู่ได้ในสุสาน เป็นเวลาเป็นร้อยปี สุสานบางลูก สามสี่ร้อยปี เจ็ดแปดร้อยปี ที่มีการขุดค้นกันขึ้นมาณปัจจุบันเนี่ย ยังเจอแมงมุมเลย
อืม
และแมงมุมอยู่ได้ไง อ่า เพราะงั้นเนี่ยแมงมุมมาเลยมีการบำเพ็ญเพียร เต๋าเห็นจุดนี้ว่าแมงมุมเป็นสัตว์ที่อยู่สังสารวัฏมีการบำเพ็ญเพียร แมงมุมบางตัวเนี่ยมีฤทธิ์เยอะมาก อ่า แต่ อันเนี้ยมันเป็นฮูเขาเรียกว่าฮูขอพรจากฟ้า ของเหมาซาน
ฮูขอขอพรจากฟ้า
เขาเชื่อว่าการที่เราไปในสุสาน ถ้าเราไปเปิดโลง โลงเก่านะ
ค่ะ
ถ้าเราไปเปิดเราฝังบรรพชนลงไปเปิดโลงเก่าเจอแมงมุม สินแสจะบอกเลยโอ้โหตระกูลนี่ดีมาก อ่า
ถ้าเปิดปุ๊บเจอแมงมุมนี่ดีเลย
ดีมากเพราะอะไรแมงมุมจะอยู่ในที่ที่มีพลังงานวิญญาณที่สมบูรณ์เท่านั้น
อ๋อ
อ่าเราจะเจอเราจะเจอแมงมุมที่อยู่
งี้ถ้าเปิดปุ๊บก็ถือว่าพลัง
ยกง่ายๆ เอาง่ายๆนะ
ไปไหว้
แล้วอยากจะรู้ว่าตรงไหนมีลมไม่มีลม ต่อให้เป็นบ้านเก่าบ้านร้าง ตรงไหนที่แมงมุมชักใยอ่ะตรงนั้นมีลม
แมงมุมอยู่ ลมเข้าใช่ไหมอาจารย์
เป็นลมลมกระแทกตลอด ง่ายๆเลย
คือลมมันต้องพัดเข้ามา
แมงมุมจะไม่ชักใยในที่อับ
อ๋อ
ที่อับลมก็คือที่อับห่วงห่วงคือการเดินพลังงานชีวิต พลังงานชีวิตสามารถเดินได้ อ่าห่วงก็คือสัญลักษณ์ก็คือลมไง เพราะฉะนั้นเนี่ยแมงมุมเนี่ยถือเป็นสัตว์สังสารวัฏของเหมาซานและถือยกยกขึ้นมาเป็นเทพระดับหนึ่ง ก็คือ เป็นเทพกึ่ง เอ่อเป็นสัตว์กึ่งเทพคล้ายๆจิ้งจอกบำเพ็ญเพียรอ่ะอ่าแต่นี่เป็นแมงมุมบำเพ็ญเพียร การที่แมงมุมชักใยแล้วทิ้งตัวลงเนี่ย มันมี เหมาซานในคัมภีร์เหมาซานเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ผู้ สนมฮ่องเต้นี่เห็นชัดที่สุดคือสนมฮ่องเต้ฮ่องเต้มีเมียหลายคน ถ้า สนมฮ่องเต้คนไหน เปิดตู้เสื้อผ้าและเจอแมงมุมชักใยลงมาเขาเชื่อว่าไม่เกินวันพรุ่งนี้ฮ่องเต้จะ เสด็จ
จะมาอืม
ตำหนักนั้น
อืม
ตำหนักเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าการเห็นแมงมุมชักใยลงมาเนี่ย
ครับ
ฮ่องเต้เปรียบเป็นโอรสสวรรค์ การเห็นแมงมุมชักใยลงมาเนี่ย มันเปรียบเสมือนว่าฟ้าประทานมาแล้ว พรจากฟ้าประทานมาแล้วแล้วมันถูกบังคับโดยฮู อันนี้เป็นฮูดั้งเดิมของเหมาซาน ไม่เคยมีใครทำกูทำคนแรกกูกล้าท้า
ฮู้แมงมุมเนี่ยเหรอ
อ่ะไม่มีมึงไปดูเลยกูท้าไปเลยมึง ถ้าเอาเป็นรูปนี้เลยนะไม่มีอ่ะ
อืม
อันนี้เขาเรียกฮูขอพรจากฟ้า การที่ถ้าเราเอาฮูที่พกติดตัว หมายถึง ถ้าเราพกไว้เนี่ยคนใหญ่คนโต คนที่มีอำนาจ ก็จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูเรา
ครับ
ถ้าเราทำการค้า ลูกค้าก็จะเดินเข้ามาชนเราแบบง่ายๆ
อืม
อ่าแต่ถึงเหนือสิ่งอื่นใดคือถ้าดีที่สุดคือไปใส่กรอบ สีทองแล้วไว้หัวเตียง
แขวน หัวเตียง
เพราะอันนี้มันจะอยู่เชื่อมกับพลังงานอิมด้านมืดอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเราเอาไว้หัวเตียง ยามที่เราธาตุในตัวสมบูรณ์ พรจากฟ้าจะลงหาเรา
มาอย่างเร็ว
การฝันจะแม่นมาก
อืม
อืม
นี่พูดตรงๆเลยคือการฝันจะแม่นมาก
อืม
คนไม่มีลูกอันนี้ทำมา อันนี้ต้องยกความดีให้ น้องปอย แฟนดรธีระ เขาอยากได้ลูก
อ๋อ
แล้วเราบอกว่า ตัวเดียวเลยถ้าจะเอาหูเกี่ยวกับลูกต้องเอาหูขอพรจากฟ้าคือหูตัวนี้ อ่าอันเนี้ยจัดหนักจัดจัดหนักเพื่อน้องปอยเลย ก็คือถ้าเกิดใครที่ไม่มีลูกเอาหูนี้ไปแปะ ก็จะได้ลูก
เป็นลูกลูกนี้ก็ถือว่าเป็นลูกของเทพแล้วอาจารย์
ถูกมาจากสวรรค์
นี่ก็ดื้อเลยเด็ก
มาจาก ไม่ดื้อ คำว่าลูกดื้อไม่ดื้อเนี่ยมันมีกรณีหลายกรณีบางคนไปขอลูกกับเซียน
อืม
อืม
มึงก็ต้องไปดูนิสัยเซียน อ่าถ้ามึงไปขอลูกกับเจ้าแม่กวนอิมก็จะเหนียมเหนียมหน่อย
อืม อืม
ถ้ามึงไปขอลูกกับนาจากับบูแหลกลานเลย
อืม
มึงไปขอลูกกับเอ่อกวนอูก็ซื่อสัตย์คุณธรรมผ่าตรงเป๋งเลย
อ๋อดูองค์เทพองค์นั้น
ถ้ามึงไปขอกับไต้เสี่ยวหุกโจ้ดิซนเป็นลิงนะ มึงก็ต้องดูไปขอใครแต่อันนี้ไม่ใช่
อืม อืมอืม
อันนี้คือดึงดึงพรจากฟ้าลงมาให้ให้สำเร็จ คนที่ ธุรกิจล่มล่มจมย่ำแย่อันนี้ไอ้เบสควรเอานะ
ค่ะ
ไอ้เบสเชียงใหม่เนี่ยธุรกิจล่มจมย่ำแย่ขายขายไม่ดีหรือต้องการการเซ็นสัญญาหนักๆจากต่างประเทศหนักๆมึงจะต้องเอาเนี่ยไปแปะไว้ข้างหลังที่นั่งโต๊ะทำงาน
อาจารย์แล้วครูพวกนี้
คนเล่นหุ้นก็เหมือนกันนะ คนเล่นหุ้นก็เหมือนกันคนเล่นหุ้นเล่นทองเล่นการพนันทุกชนิด
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าเอานี่เลย
อาจารย์ครูนี่ใช้ในเมืองนอกนะสมาชิกเราอยู่เมืองนอกเยอะ
ได้ทั่วโลก
ได้ทั่วโลก
อืมได้ทั่วโลก โดยที่ไม่ต้องสนทิศทาง
ไม่สนทิศด้วย
ใช่เพราะว่าพอจะถ้ามึงไปติดทิศเหนือก็จะได้พรจากทิศเหนือถ้าไปติดทิศใต้ก็จะได้พรจากทิศใต้
คือวางไว้ที่หัวเตียง อืม อ๋อ แต่เราติดที่หัว
ได้พรจากทุกทิศ
คือเราไปติดที่
หรือมึงจะเฮี้ยนติดแปดทิศก็เรื่องของมึงนะ
หัวนอนอย่างเดียว ก็ได้ทุกทิศเหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกัน
โอ
อ่า
้
มึงจะเฮี้ยนติดแปดทิศแต่ไม่ควรแปะหน้าบ้านนะ
แล้วพกติดตัว
อ๋อหน้าบ้านไม่ควรอาจารย์
ไม่ควรถ้าบ้านฝั่งตรงข้ามเห็นแมงมุมชักใยสังเกตดูนะถ้าใคร เห็นแมงมุมชักใยจากบ้านฝั่งตรงข้าม
ก็จะดึง
บ้านนั้นได้โชค
ดึง
บ้านเราดิ
บ้านที่เห็น
บ้านที่เห็นไง
บ้านเราที่เห็นจะได้โชค
ก็คือสมมติว่าบ้านอาจารย์ติดผมเห็นนะผมได้โชค
ใช่ก็คือจะดึง
เออ
อ่า
ถ้ากับมึงเอาโชคมึงให้เขา
ให้คอยคนอื่น
ใช่ไม่ควร
ก็อย่าไปติดไปติดในบ้านเราแล้วให้เราเห็นเอง
ใช่ถ้าถ้ามึงติดคือมึงต้องติดไว้ภายในให้มึงเห็นคนเดียว
ต้องหันกลับก่อนที่เราจะออกจากบ้านเราเห็นอืม
ใช่ เห็นคนเดียวถ้ากับว่ามึงก็ติดกระตุ้นทิศนั้นในบ้าน
อ่า
การที่เราติดก็คือต้องติดไว้ภายในแล้วก็ให้เห็นในเพราะในบ้าน
อืมอืม
เราก็จะได้โชคจากนั้นเลย
แล้วพก
อืม
ยิ่ง
ติดตัวได้ไหมคะอาจารย์
ก็นี่ไงที่บอกว่าถ้าเราพกติดตัวอันนี้อาจารย์แขกเป็นฮูเดียวที่อาจารย์แขกจะพกติดตัวนะ
โอ้โห
คือ การที่เราพกติดตัวเนี่ย แมงมุมชักใย วางอย่างเดียวเหยื่อวิ่งชนเอง
อืม
ครับ
เห็นไหมเหยื่อวิ่งชนเองน้ำซ้ำแมงมุมกินคู่
กินคู่ตัวเอง
แมงมุมนี่กินคู่นะ
ใช่
อืม
คำว่ากินคู่ก็คือถ้าเป็นตัวเมียกินตัวผู้
อืม
ค่ะ
อ่ามันจะกินตัวผู้เป็นอาหาร
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราพกไว้คู่ครองก็แพ้เรา
แพ้เรา
เออแพ้หมดอ่ะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยคือซุปเปอร์ฮูตั้งไปขอบใจ อ่าต้องไปขอขอบใจน้องพอน้องปอยน้องปอย
น้องปอยน้องปอย
น้องปอย
น้องปอยดรที
ครับ
เพราะถ้าไม่ใช่ปอยนะเราก็ไปทำฮูนี้ออกมาเหมือนกัน
อืม
ปอยเนี่ยเป็นคนที่ทำที่บังคับให้เราต้องทำฮูนี้กับห้าพิษเลยนะ
ห้าพิษ
<laughs> ทำห้าพิษของเหมาซานนั่นโคตรแรงกว่านี้อีก
มาครบทุกพิษเลยอาจารย์ อือหือ
อ่าแต่อันนี้ก็แรงละอันนี้ก็คือว่าในเรื่องการขอพรจากฟ้าห้าพิษเนี่ยว่าในเรื่องการกันพลังงานชั่วร้ายที่รุนแรง
ใช่เพราะว่า
อืม
จากสัตว์ในสังสารวัฏห้าตัว
อืม
แล้วอาจารย์ได้ทำหรือยังคะฮูห้าพิษ
ทำแล้ว
เพราะว่าสมาชิกถามอยู่
อืม
ทำแล้วแต่ยังไม่ออกเพราะว่ายังไม่ได้ทำสัญญาเลือดอย่างที่บอกว่าหูทุกตัวเนี่ย
ครับ
เจ๋งไม่เจ๋งมันอยู่ที่ตานี่
เราประทับ
อืมจริงๆมันอยู่ที่ตานี่เป็นหลักเลยถ้าการที่เราทำถูกต้องของเหมาซานเนี่ย สุดยอด หลายคนไม่เคยถามไม่เคยถามเลยหูใจแขกเสียไง
ใช่
เออคือเห็นมึงเอาไปใช้ก็ได้ผลหมดเลยมึงเห็นนะใจแขกเสกคูไง
อืม
ก็แค่ประทับนี่ลงไปเองแต่การที่แค่ประทับลงไปเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆมึงนั่งตำเติมเติมเติมไม่ใช่
ดูเลิกให้ได้ <laughs> ดูเลิก
มันต้องมีของมันหลายอย่างวิธีการในการทำเนี่ยเขาต้องมีวิธีการหลายอย่าง
ของเส้นเนี่ยอาจารย์ อืม
ทั้ง วันเวลาเลิกยาม ทั้งช่วงพลังจิตของคนที่ปั๊ม ทั้งเกี่ยวกับเรื่องการขอกับฮูแต่ละชนิดอย่างอันเนี้ยฮูเนี่ยปั๊มกลางคืนเท่านั้นไม่ปั๊มกลางวัน เพราะมันเป็นฮูที่คุมพลังงานอิม
อืม
คุมพลังงานด้านมืดอ่ามันเป็นฮูที่ขโมยตังจากชาวบ้านฮูที่ขโมยตังโดยไม่สนว่าใคร
อืม
ฮูที่ขโมยโชคโดยไม่สนว่าคนนั้นจะเป็นใคร อ่าอันเนี้ย ซุปเปอร์ฮู
ใช้ได้ทุกธาตุใช่ไหมคะใช้ได้ทุกดิน
ไม่สนเลย
ไม่สนดีถีด้วย
ไม่สนเลยไม่สนเลยไม่สนดิถีไม่สนธาตุไม่สนเลย
อืม ไม่สนอะไรทั้งนั้น
ฮูนี้ใช่อันนี้ ก็เช่าได้เลยนะ
ได้ค่ะ
อ่าเช่าได้เลยปกติหูผืนละหนึ่งพันบาทถ้าเลี่ยม
หนึ่งพันบาท ถ้าเลี่ยมพันสองร้อยบาท
พันสองร้อยนี่เช่าได้เลยอ่าอันนี้เช่าได้เลยมีสามร้อยผืน
ค่ะ
อันนี้เรียกได้สามร้อยสิบสองมีสามร้อยผืนอ่านะอันนี้เช่าได้เลย
ค่ะ
ถ้าถามว่าสำคัญขนาดไหนมึงก็ฟังเอาเอง แล้วบอกเลยนะฮูเนี่ย มีอีกไม่เท่าไหร่ละก็จะหยุดแล้วอืมเพราะกูโดนก๊อปจนเบื่อแล้ว <laughs> ตอนนี้นะมันก๊อปกูทุกฮูเลย ทุกชนิดออกมาเนี่ยฮูบางตัวที่เราก็ยังดีเราไม่ได้บอกอ่ามันก็เลยยังไม่ออกกันมานะนี่เดี๋ยวพอฮูแมงมุมมาเดี๋ยวมึงเอาอีกเดี๋ยวผู้ผู้สัตว์ห้าพิษมึงก็เอาอีกอ่ามันก็เลยกลายเป็นความลำบากของคนที่ เอ่อชาวบ้านที่เป็นเหยื่อ กับคนที่ทำแล้วใช้ไม่ได้ผลจริงนั่นแหละปัญหามันจะเป็นแบบนั้น
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ